สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เที่ยงนี้ครับบ่าวตึ๋งจะพาพี่พาน้องมาเบิงครับ งัวแม่สาวสองโตครับ ราคาหลักสองครับพี่น้องครับ ไปเบิงงัวตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกเป็นงัวบราห์มันลูกผสมครับ สีแดงๆครับพี่น้องครับ อายุปีกว่าแล้วครับตัวนี้ครับ ท้ายสูง 130 ครับ ท้ายสูง 130 ครับตัวนี้ครับ แดงๆครับ ลำโตลึกๆครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่สาวครับ บ่ทันมีเขาครับพี่น้องครับ คาดว่าสิหัวหลุนครับพี่น้องครับ เขาบ่ทันมีครับพี่น้องครับ โบดครบเครื่องครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติครับ งามครับตัวนี้ครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งเปิดไว้ครับ 26,000 ครับพี่น้องครับ ราคางัวแม่สาวสดๆครับ 26,000 ครับ สีแดงๆครับ บือลึงย่านๆครับ นมสี่เต้าครับพี่น้องครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ <laughs> บ่าวตึ๋งผูกใส่ประตูครับ <laughs> ผูกใส่ประตูครับ เบิ่งครับ 26,000 ครับตัวนี้ครับ งัวแม่สาวสดๆครับ พากันตื่นเสียงบ่าวตึ๋งแล้วครับ งัวน้อยครับ 26,000 ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ อ่างลึกหนาดีครับ เดี๋ยวตึ๋งเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับ ตัวนี้ครับ ว่าปีกว่าแล้วครับ นมสี่เต้าครับ โอ้ นมงามครับพี่น้องครับ เต้านมงามครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ หนังหนาดีครับ อ่างลึกครับ เป็นเสือกแล้วเด้อครับ ตัวนี้ครับ เป็นเสือกแล้วครับ ลำโตลำคิงดีครับ 26,000 ครับ บ่อยากให้ผูกครับ แต่ว่าเป็นเสือกแล้วครับ ท้ายสูง 130 ครับ ตัวนี้ครับ น่าสนใจครับ งัวสาวอนาคตไกลๆครับ หาแนวนี้ครับพี่น้องครับ ไปบองไว้ครับ ราคาเบาๆครับ เลี้ยงใหญ่ขึ้นมาหลักสามหลักสี่ครับพี่น้องครับ งัวแม่สาวสีแดงสดๆครับ คอขาใหญ่ครับ ขาหน้าขาหลังใหญ่ครับ 26,000 ครับ งัวตัวแรกครับ ปีกว่าแล้วครับตัวนี้ครับ สีแดงเครื่องดำงามๆครับตัวนี้ครับ น้ำรางดีอ่างดีครับ พวงหางสีดำครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติครับ งามครับ จมูกสีดำครับ หน้าตาสวยครับตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ เอาไปเลี้ยงบองไว้พี่น้องครับ ของดีราคาถูกครับ 26,000 ครับ เป็นงัวตัวแรกครับ งัวสาวตัวแรกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวตัวที่สองนำกันครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้กะสิ ปีต้นๆครับตัวนี้ครับ สูง130ครับ เป็นงัวหูลูกกระทบครับตัวนี้ครับ นี่ครับหน้าตาครับ โอ้ยครับ หูเพียงปากครับพี่น้องครับหน้าโหนกๆครับตัวนี้ครับ หน้าโหนกๆหูเพียงปากครับ ใส่เมาไว้ให้ครับบ่ทันสนเข้าเด้อครับ เด้องัวหูอยู่ครับ เชื่องๆครับ เบิ่งหูครับพี่น้องครับ นี่ครับ หูกายปากจักหน่อยครับ สายหูครับ หายากครับ เดี๋ยวไปสมบามันพาไว้ครับ พี่น้องครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดไว้ครับ 24,000ครับพี่น้องครับงัวปีต้นๆครับ 24,000ครับตัวนี้ครับ อู้ครับคอขาครับ ขาหนาครับ ขาหนาขาหลังครับกีบเล็บขอเท้างามครับ พวกนมครับ นมซีเต้าครับพี่น้องครับ โครงสร้างดีครับ 24,000ครับงัวสาวตัวที่สองครับ โคนหางครับ เพศสีดำครับ โคนหางใหญ่ครับลำโตลำชิ่งดีครับ 24,000ครับ หรือใครจะยกชุดนี้ก็ได้ครับ ไปน้ำกันที่เดียวเลยครับ กสิประหยัดต้นทุนลงอีกครับพี่น้องครับ 24,000ครับงัวปีต้นๆครับตัวนี้ครับ หูลูกกระทบครับ โอ้โครงสร้างดีครับลำโตลำชิ่งดีครับหน้านงโนกครับ 24,000เท่านั้นครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ เพศสีดำเงาหางใหญ่ครับ ขวัญจับดีครับ ถึงเชื่องครับตัวนี้ครับ 24,000ครับงัวอยู่บ้านนาวาครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาครับ งามทั้งสองครับพี่น้องครับ งามทั้งสองครับ สนใจโทรด่วนครับ แม่สาวสองโตครับมือนี้ครับ พอดีบองไว้ครับพี่น้องครับ รุ่นนี้ครับไปหารุ่นนี้ครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาใหญ่บ่หูโตครับ รุ่นนี้ครับ เอาไปต่อก็มีกำไรครับซื้องัวน้อยไปไว้ครับ พี่น้องครับ 24,000ครับ ราคาเบาๆครับ งัวแม่สาวโตที่สองครับ พี่น้องท่านใดก็ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ พี่น้องครับ เล็บหนางามเด้อครับเด้อเล็บหนางามครับ เล็บหลังก็งามครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ ใบหูครับ แถบหูสีดำครับ ใบหูอ่อนครับพี่น้องครับ เหมาะสำหรับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ครับ จับได้บายได้ครับ ขวัญจับดีครับพี่น้องครับ โอ้ พอดีเอาไปเพี้ยนเอาครับตัวนี้ครับ ขนกำลังโลนทายขนครับ หน้าตางามๆครับ หน้าโหนกๆครับ เบิ้งครับ ดังครับ เอาพาดอีหล่า พาด พาดไว้นี่ละ เออ พาดไว้ พาดไว้ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ้ง ย่นโฉม ข้าเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยง ไปเลี้ยงเล่นครับ ตามบริเวณบ้านครับ เป็นหมู่เด็กน้อยก็ได้ครับ ฮู้ครับ ตัวนี้ครับ ฮู้ครับ จับได้บายได้ครับ โค่นหางครับ โค่นหาง เงาหางครับ เบิ้งเพศครับ โอ้ย เพศใหญ่เติบครับ เพศครับ เป็นตาออกลูกง่ายแท้ละครับ เพศครับ สีแดงๆ สดๆ ครับ ตัวแรก 26,000 ครับ ตัวที่สอง 24,000 ครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ มักตัวใดก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ หรือจะยกชุดก็ได้ครับพี่น้องครับ จัดส่งที่เดียวเลยครับ ตัวนี้ก็งามครับพี่น้องครับ ใครสนใจตัวใดครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ